สวัสดีค่ะ วันนี้เหรียญโปรยทาน Sirikhwan นะคะ จะมาแบ่งปันวิธีการร้อยอุบะกุหลาบแย้มแบบนี้นะ ใช้สำหรับตกแต่งมาลัยชำร่วยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเข็มกับด้ายร้อยมาลัยแบบนี้นะคะ ด้ายก็จะความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เซนค่ะ กุหลาบจิ๋วห้าดอก วิธีทำกุหลาบจิ๋วทำลงไว้ที่เพจแล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายค่ะ ดอกรักปลอม สิบสอง ดอก เลื่อมมะพร้าวห้าชิ้น ลูกปัดไข่มุกขนาด สี่ มิล สิบเจ็ด ชิ้น ขั้นแรกนะคะ ร้อยด้ายเข้ากับเข็มแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่ต้องมัดปมที่ปลายด้ายนะคะ ร้อยลูกปัดเข้าไปหนึ่งชิ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมัดลูกปัดไว้ที่ปลายด้ายเลยค่ะ มัดประมาณ สองถึงสาม ทบนะคะ แบบนี้ ใช้กรรไกรตัดปลายส่วนเกินออกให้เหลือปลายด้ายไว้นิดหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะร้อยดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบ แล้วก็เลื่อมมะพร้าว ดอกรัก ไข่มุก ดอกรัก ไข่มุก ดอกรัก ไข่มุก ได้แบบนี้นะคะ ดอกรักสลับกับไข่มุก ต่อไปไข่มุก ไข่มุกอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็กุหลาบแย้ม ปิดท้ายด้วยเลื่อมมะพร้าวค่ะ เส้นที่หนึ่งได้แบบนี้นะคะ ตัดให้เหลือปลายไว้ประมาณห้าเซนนะคะ เส้นที่สองเริ่มต้นด้วยลูกปัดเหมือนเดิมค่ะ มัดหนึ่งทบ สองทบ สามทบ ตัดปลายออกเหลือประมาณนี้ เริ่มต้นด้วยกุหลาบแย้มเหมือนเดิมค่ะ เลื่อมมะพร้าว ดอกรัก ลูกปัด ดอกรัก ลูกปัด ดอกรัก ลูกปัด ค่ะได้สามชั้นแบบนี้ เส้นที่สองจะได้แบบนี้ เรายังไม่ต้องตัดนะคะ เราจะมาร้อยเข้ากับเส้นที่หนึ่ง เราจะร้อยเข้าไปตรงลูกปัด ตรงนี้นะคะ แล้วก็ร้อยทะลุ ร้อยทะลุขึ้นไปแบบนี้ ร้อยทะลุกุหลาบแย้ม แล้วก็เลื่อมมะพร้าว แบบนี้ ได้แบบนี้ค่ะ เราก็ทำอีกสองเส้นนะคะทำเหมือนเส้นที่สองแล้วก็มาร้อยใส่ตัดปลายให้เท่ากันค่ะ เราได้เส้นที่สามแบบนี้แล้วนะคะ ก็มาร้อยใส่เหมือนเส้นที่สองเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วสี่เส้น ต่อไปนะคะ เราจะมาแบ่งปลายออกเป็นด้านละสองเส้นแบบนี้ แล้วก็มัด มัดประมาณสองทบ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ กันมันหลุด เสร็จแล้วค่ะ สามารถดูวิธีการทำแบบอื่นๆได้ที่อัลบั้มวิธีทำเหรียญโปรยทานที่หน้าเพจนะคะ มีลงไว้หลายแบบแล้ว ส่วนใครที่สนใจสั่งทำเหรียญโปรยทาน สามารถเข้าไปดูแบบและราคาได้ที่อัลบั้มแบบเหรียญโปรยทาน ปัจจุบันมีแบบให้เลือกมากกว่าร้อยแบบ หรือถ้าอยากได้นอกเหนือจากแบบที่ทางร้านมี สามารถทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดถูกใจเพจเหรียญโปรยทาน Sirikhwan ด้วยนะคะ ทางเพจจะมีวิธีทำและเทคนิคต่างๆ มาแบ่งปันแบบนี้อีกเรื่อยๆแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย